โอ้ดูเม็ดนะครับ ดูเม็ดนะครับ เม็ดเล็กๆเอง มาดู สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มากินทุเรียนบุฟเฟ่นะครับ399นะครับ ที่ตลาดเรืองโรจน์อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปนะครับ
อาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศ ของ บุฟเฟ่ทุเรียนนะครับของตลาดเรืองโรจน์ครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ ทุเรียน บุฟเฟ่นะครับที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับคุณผู้ชมครับเขาก็จะมีใบแบบนี้ให้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ เข้า 11:20 ก็ออก 12:20 นะครับเป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกนะครับคุณผู้ชมครับมี เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก อันนี้ไก่ฉีกนะครับเดี๋ยวจะมาเลือก ไก่ฉีกนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้นี่คือ ไก่ฉีกนะครับคุณผู้ชมครับ ไก่ฉีก แล้วก็ผมจะเอา กรอบนอกนุ่มในไปหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับสามารถ เอาเลือกไปทานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทานกันทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับนี่เอามาลองดูเลยนะครับคือมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็คือจัดไปเลยครับบุฟเฟ่ต์คือคุณอยากจะทานเท่าไหร่ก็ให้ทานไปเลยครับ นี่ครับ คุณผู้ชม อันนี้เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนนะครับ เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ โอ้ดูเม็ดนะครับ ดูเม็ดนะครับเม็ดเล็กๆเอง อันนี้ไก่ฉีกของจริงเลยครับ อ้าว หมดไปแล้วหนึ่งจาน ทีนี้มาอีกหนึ่งจาน อันนี้เป็นภูเล็กๆนะครับ มาดู ภูเล็กๆนี่นุ่ม ภูเล็กๆแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับคุณผู้ชม นี่ทุเรียนภูเขาไฟ อ่ะ นี่จานที่สองจะหมดแล้วนะครับจานที่สองเดี๋ยวกินบุฟเฟ่เนี่ยภายใน1 ชั่วโมงเนี่ย กินเท่าไหร่ก็ได้นะครับบุฟเฟ่ครับ กินช้าๆดีกว่า สองจานก็เริ่มอิ่มแล้วครับ ลืมบอกคุณผู้ชมนะครับ บุฟเฟ่นี้399นะครับ บุฟเฟ่เนี่ยเขาจะมี นี่ครับมีน้ำนะครับบริการด้วยมีน้ำมีไอศครีมนะครับ แล้วก็มีเงาะนะครับนี่มีเงาะมีกล้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ บุฟเฟ่ทุเรียน ตลาดเรืองโรจน์อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศของบุฟเฟ่ทุเรียนที่ตลาดเรืองโรจน์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพวกนี้ก็ สามารถกินฟรีได้เลยนะครับเพราะว่าบุฟเฟ่มาแล้วอันนี้ นี่ครับ ผมซัดไปแล้ว2จานนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะเลือกไปอีก ตรงนี้ก็จะเป็น ส้มตำนะครับ มีปลาทอดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเป็น เมนูบ้านๆนะครับส้มตำแล้วก็ขนมจีนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ที่ตลาดเรืองโรจน์แห่งนี้นะครับเขาจัดไว้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง โอ้โหน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาเลือกไปอีกสัก อันนี้เป็นพอดีทานนะครับพอดีทานอ่ะ เอาไปอีกสักหนึ่งจานก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับ ครับนี่มาอีกแล้ว จานหนึ่งมาลองดูซิว่าจะกินได้เยอะแค่ไหนนะครับ เมื่อมีบุฟเฟ่จริงๆนั้นเรา มาดูว่ามนุษย์เราจะกินได้เยอะแค่ไหนครับ เขามีน้ำสละด้วย คุณผู้ชม ผมหยิบมาแล้ว3 จานนะครับทุเรียนบุฟเฟ่ ตอนนี้ก็คือ กินไปแล้ว3 จานนะ <laughs> สรุปแล้ว เริ่มอิ่มนะครับซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า เมื่อมีบุฟเฟ่เนี่ยคนเรามันจะกินได้เยอะแค่ไหนนะครับผมลองหยิบมา3 จานนะครับ ทุเรียน3 จานจานละประมาณ2 ภู 3 ภูนะครับผมกิน3 จานเนี่ยเริ่มอิ่มนะครับ สงสัยต้องกินส้มตำแล้วคุณผู้ชม เรียนเริ่มอิ่ม ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สรุปแล้วนะครับผมกิน3 จานเนี่ยผมรู้สึกอิ่มแล้ว ไม่รู้ว่าจะกินต่อได้ไหมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ ทุเรียนบุฟเฟ่นะครับ399 บาทนะครับย้ำนะครับ บุฟเฟ่ทุเรียน399 บาทที่ตลาดเรืองโรจน์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้วันที่3 มิถุนายน 2568 วันสุดท้ายของบุฟเฟ่นะครับ เดี๋ยวเรามาหยิบทุเรียนอีกก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไหนๆเราก็มากินบุฟเฟ่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูว่าเหลืออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาหยิบกินกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเหลืออะไรบ้างพอดีทานนะครับ เหลือแบบพอดีทาน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหลืออะไรบ้างนะครับนี่ แหละครับเหลือที่เหลืออ่ะ อันไหนดีครับคุณพี่จะเอาอันไหนครับ
จะเอาอันนั้น
อ๋อรอใช่ไหมนี่เนี่ยก็พอดีนี่ครับเนี่ยพอดีหรือนิ่มเกินไป เลย พี่เขาบอกว่าไม่เอาผมเอานะถ้างั้นนะ คุณผู้ชมได้หนึ่งจานนะครับนี่ เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนแต่ว่าท้องเนี่ยเริ่มที่จะอิ่มบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งทานกันนะครับคุณผู้ชม